ตรวจสภาพรถกรมการขนส่งทางบกได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็นำรถเข้ารับการตรวจสภาพสำหรับกรมการขนส่งทางบกเองนั้นมีโครงการนะครับ Drive to Service นะฮะซึ่งเปิดให้บริการกับประชาชน ที่มีความประสงค์จะแจ้งเปลี่ยนเครื่องยนต์ เปลี่ยนสีรถเปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิงหรือติดตั้งโครงหลังคาและเสริมกระบะข้างเนี่ยสามารถนำรถเข้ารับการตรวจสภาพได้ที่ช่องบริการหมายหมายเลขห้านะครับพร้อมกับชำระค่าธรรมเนียมเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนะฮะไม่ต้องนำเรื่องไปดำเนินการที่อาคารสองอีกนะฮะซึ่งเป็นการลดขั้นตอนแล้วก็อำนวยความสะดวกเมื่อเตรียมเอกสารพร้อมนำรถเข้าตรวจที่ช่องหมายเลขห้าปุ๊บนะฮะนายช่างตรวจสภาพรถก็จะเอาเอกสารมาตรวจสอบนะฮะว่ามันตรงกับเอกสารหลักฐานตรงกับตัวรถไหมถ้ามันตรงกันนะฮะนายช่างตรวจสภาพรถก็จะผ่านการตรวจสภาพรถให้บันทึกข้อมูลการตรวจสภาพไปในระบบคอมพิวเตอร์ของส่วนตรวจสภาพรถเองนะข้อมูลก็จะไปกดที่ช่อง Drive to Service นะฮะเจ้าของรถก็จะสามารถขับผ่านไปชำระค่าธรรมเนียมได้ที่ช่อง Drive to Service ได้เลยนะในคราวเดียวกันครับการตรวจสอบก็ในเรื่องของการตรวจสอบการติดตั้งนะฮะว่าติดตั้งเนี่ยถูกต้องตามที่กำหนดไว้กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่นะฮะกฎหมายกำหนดข้อห้ามไว้เช่นห้ามติดตั้งถังก๊าซในห้องเครื่องยนต์ ห้องโดยสารบนหลังคาส่วนหน้าของรถห้ามติดตั้งการติดตั้ง อุปกรณ์ต่างๆนี้จะต้องอยู่ห่างจากท่อไอเสียเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ถังแก๊สนี่จะติดจะต้องติดตั้งห่างจากท้ายสุดของรถเนี่ยไม่น้อยกว่ายี่สิบเซนติเมตรครับส่วนในเรื่องของถ้านำถังแก๊สไปติดตั้งภายในห้องโดยสารก็จะต้อง มีเรือนกักก๊าซแล้วก็มีท่อทางระบายก๊าซกรณีที่เกิดการรั่วไหลออกนอกตัวรถด้วยครับกรณีนี้ทางนายทะเบียนทั่วราชอาณาจักรได้มีประกาศนะครับให้เจ้าของรถที่เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิงนะฮะจะต้องนำรถเข้ารับการตรวจสภาพต่อนายทะเบียนภายในสิบห้าวันนะครับผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะมีโทษนะครับมีโทษตามมาตราสามสิบหกประกอบกับมาตราหกสิบเอ็ดนะครับปรับไม่เกิน สองพัน บาทครับ
อ่าก็ได้ดูกันไปแล้วถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะคะสำหรับการที่จะไปแจ้งเปลี่ยนเชื้อเพลิงหรือว่าการทำธุรการทำต่างๆ
ครับ
อย่างเช่นแจ้งเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนเครื่องรถยนต์ก็ทำได้นะคะที่กรมการขนส่งทางบกช่องหมายเลขห้านะคะ
ครับ
Drive to Service คุณชัยพรคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ดูแล้ว ถ้าหากว่าเราไปแจ้งเปลี่ยนแล้ววันนี้ ในอนาคตเราต้องกลับมาทำอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบแก๊สที่เชื้อเพลิงที่เราเปลี่ยนไปไหมคะ
ครับก็หลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับในหน้า
อืม
ในหน้าที่มีชื่อของท่านผู้ชม
อ่าในกล้องนี้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในหน้าที่มีชื่อของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเขาก็จะระบุเป็นเบนซินบวกแก๊ส
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เบนซินบวกแก๊สนะครับแล้วหน้าสิบแด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมลองเปิดดูนะฮะหน้าสิบแปดเขาก็จะแจ้งนะครับใช้แก๊ส แอล พี จี บวกเบนซินนะครับหมายเลขถังนะครับแล้วก็ชื่อวิศวกรผู้รับรองใครนะครับวันที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับในการแจ้งเรื่องแก๊สลงเล่มในรถของท่านผู้ชม
อืม
นะครับ ทีนี้พอปีต่อไปนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อรถของท่านผู้ชมเนี่ย ติดตั้งแก๊สนะครับแล้วก็ลงลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ในกรณีถ้าเป็นรถที่ไม่เกินเจ็ดปีก็ไปต่อภาษีได้ตามปกติ
ค่ะ
อันนี้ในเรื่องเป็นเป็น แอล พี จี นะครับ
ค่ะ
แอล พี จี ก็ไปต่อภาษีได้ตามปกติเลยถ้าเกินเจ็ดปีก็ไปตรวจตลอตามปกติ
อืมค่ะ
นะครับไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องแก๊ส แอล พี จี จะตรวจอีกทีหนึ่งก็สิบปีข้างหน้า
หมายถึงว่าถ้าหากว่าแจ้งวันนี้จดวันนี้อีกสิบปีก็ต้อง
อีกสิบปีนะครับก็ไปไปแจ้งไปไปแจ้งอีกแล้วก็ไปตรวจสอบอุปกรณ์นะครับออกใบวิศวกรมานะครับแล้วก็มามาให้กรมการขนส่งทางบกตรวจดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปแจ้งอีกอืม อ๋อ อืมค่ะ
ก็คือสิบปีแล้วก็ครั้งต่อไปก็คือห้าปีนะครับสำหรับ
อืม
แอล พี จี
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีถ้าเป็น เอ็นจีวี
เอ็นจีวีค่ะ
นะครับในกรณีถ้าเป็น เอ็น จี วี เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องไปให้หาสถานบริการที่เขา รับตรวจสอบและออกใบวิศวกรเนี่ย
ค่ะ
ทุกปี
ทุกปี
ทุกปีสำหรับเอ็น
ค่ะ
จี วี
อ๋อ
ทุกปีสำหรับ เอ็น จี วี นะครับ แอล พี จี เนี่ย ลงเล่มแล้วก็จบเลยท่านผู้ชมก็ใช้ไปอีกสิบปีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้ารถที่เกินเจ็ดปีถ้ารถที่เกินเจ็ดปีแล้วก็ไปตรวจรอตรวจตลอใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ก็ต้องมีใบวิศวกรมาให้เขาด้วยสำหรับ
ค่ะ
เอ็น จีวี
เอ็นจี วี โอ้โห เอ็น จี วี ต้องทุกปีเลยค่ะ
ทุกปีนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่นำมาบอกกันสำหรับใครที่ได้เปลี่ยนเชื้อเพลิงไปแล้วด้วยนะคะ
ครับ
สั้นๆก่อนปิดเบรกตรงนี้คือว่าคุณผู้ชมที่มีรถติดแก๊ส แอล พี จี เนี่ยจะมีวิธีการดูแลรถยนต์ของตัวเองเป็นพิเศษเรื่องไหนบ้างคะ
ก็ที่จริงแล้วสิ่งที่น่ากลัวนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
มีความสุข happy กับการที่ได้ประหยัดได้ save นะครับกลับมาใช้แก๊สจะถูกลงไปอีกสัก
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ข้อพึงควรระวังนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องเรียนรู้นะครับก็เรื่องแก๊สรั่ว
อืมค่ะ
นะครับทีนี้แก๊สเนี่ยมันรั่วได้อย่างไรนะครับส่วนมากก็จะมาจากอุปกรณ์การติดตั้งแก๊สเองนะครับเอ่อเป็นระบบท่อยางเป็น
อืม
rubber เป็นข้อบิดเป็นข้อต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เชื่อมโยงจาก จุดตัวถัง
อืม
มาเหนี่ยวนำกับตัวเครื่องยนต์แล้วตัวเครื่องยนต์จะมีจะมีความร้อนมีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดอะไรต่างๆเนี่ยก็ย่อมมีการเสื่อมได้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆถ้าเกิดว่าคุณภาพไม่ดี
ค่ะ อืม
นะครับก็จะชำรุดเร็วนะครับแต่ทีนี้การรั่วเนี่ยระยะแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง
ค่ะ
ไม่มาก นะครับถ้าไม่มากเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การรั่วซึม ทีนี้ไอ้วาล์วหรือ
อ่า
multi valve เนี่ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
cover หรือว่าครอบคลุมได้ถึงขนาดว่าแค่ซึมแค่รั่วเนี่ยฉันก็จะตัดแล้ว
อืม
นะครับ มันก็ไม่ตัด เพราะฉะนั้นถ้ารั่วน้อยๆรั่วไม่มากเนี่ยมันก็จะไม่ตัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมขับรถไปเอากันง่าย
อืม
ๆ แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้รถติดแก๊สแล้วท่านผู้ชมเกิดฉันขับอยู่ทุกวันเนี่ยทราบอยู่แล้วว่ารถเนี่ยมันมีศักยภาพ
อืมอืม
มีกลิ่นมากน้อยแค่ไหน เกิดบางวันเนี่ยท่านผู้ชมมีกลิ่นเข้ามาในรถเนี่ยมากๆ คือโอ้รั่วแน่นอนเลยในห้องเครื่อง เอ่อท่านผู้ชมก็ดำเนินการเปลี่ยนโหมดนะครับหรือสับสวิตช์จากแก๊สเป็นน้ำมันทันที
ค่ะ อืม
จากแก๊สเป็นน้ำมันทันที
ค่ะ
แก๊สจากในถังทางด้านท้ายจะถูกตัดโดยอัตโนมัติ นะครับ ก็ เป็นการสบายใจในจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หาที่จอดเปิดฝากระโปรง หรือจะโทรติดต่อหาใครเออเนี่ยแก๊สมันเหม็นฟุ้งผิดปกติเลยด้วยช่วยมาตรวจสอบหน่อย หรือว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
อืม
หรืออาจจะวิ่งด้วยน้ำมันเนี่ย ไปที่สถานติดตั้งแก๊สให้เขาตรวจสอบว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นเนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับ
มีวิธีการตรวจสอบง่ายๆด้วยตัวเองไหมคะ
เอ่อถ้าหลังจากที่เอ่ออย่างสมมติว่าขับไปถึงบ้านนะครับถึงบ้านแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
วิธีตรวจสอบง่ายๆเนี่ยเพราะท่านผู้ชมไม่มี
<laughs> ไม่มีเครื่องนี้แน่นอนค่ะ
detector ตัวนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เอ่อเป็นผงซักฟอกอะไรต่างๆนะครับละลายน้ำแล้วลองราดดูนะครับก็จะเห็นจุดเป็นฟองอากาศผุดขึ้นนะครับก็แสดงรู้รู้ตำแหน่งรู้จุดชัดเจนแล้วว่ามันรั่วมันซึมตรงไหน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ไปไปที่สถานติดตั้งแก๊สให้เขาดำเนินการแก้ไขให้นะครับ
อืมค่ะแต่อาจจะไม่ต้องฟ้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะก็ลองดูทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะคราวนี้มีเรื่องหนึ่งที่เขาพูดคุยกันอยู่เสมอนะคะสำหรับคนที่ขับรถแก๊สเขาบอกว่าจะมีอาการขับไปขับไปเหมือนรถจะเสียงดังปุ้งหรือที่เราเรียกว่าอาการ
ครับครับ
backfire ที่คุณชัยพรเคยพูดถึง
ครับ คือคือลักษณะเกิดอาการ
ค่ะ
backfire เนี่ยที่จริงแล้วมักจะเกิดในระบบมิกเซอร์หรือระบบดูด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับระบบหัวฉีดเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเกิด
อืม
ระบบเนี้ยนะครับจะก่อให้เกิดไฟลุกไหม้ในรถติดตั้งแก๊สเนี่ยได้ง่าย
ค่ะ อืม
นะครับเนื่องจาก ระบบการ backfire ก็เท่ากับเป็นการชิงจุดนอกห้องระเบิดนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดจากความไม่สมบูรณ์ของสายหัวเทียน หรืออาจจะเกิดจากความไม่สมบูรณ์ในการติดตั้งระบบดูดนะครับไม่สัมพันธ์กันนะครับในการเหนี่ยวนำระหว่างอากาศกับตัวตัวก๊าซเองนะครับที่
อืม ค่ะ
จะเดินทางเข้าสู่ห้องระเบิด อาจจะมีประกายไฟ หรืออาจจะเป็นการลัดวงจรในระบบไฟของเครื่องยนต์เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เครื่องยนต์เนี่ยที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยโดยโดยเฉพาะในระบบดูดเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องหมั่นตรวจตรานะครับแล้วก็พยายามปรับจูนให้อยู่ในสภาวะสมบูรณ์อยู่ตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์ในระบบดูดหรือในระบบมิกเซอร์เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเอ่อรักษาความสะอาดของเครื่องยนต์ให้ดีนะครับอย่าให้มีคราบตะกันหรือมีคราบน้ำมันเนี่ย
อืม ค่ะ
ติดค้างอยู่เยอะเพราะตรงนั้นน่ะจะเป็นจุดเชื้อเพลิง นะครับเป็นจุดเชื้อเพลิงให้เกิดความลุกไหม้เวลาเครื่องยนต์เกิดอาการ
อืม
backfire ขึ้นนะครับ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือวิธีการเติมแก๊สค่ะจะเติมให้เท่าไหนดีเติมเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะ
เรื่องการเติมเติมแก๊สเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไป ถึงขนาดว่าฉันจะต้องเอาให้ปิดเลยฉันจะเดินทางไกลเอาให้ล้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ตัดแรกพอแล้วนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูเวลาท่านผู้ชมเติมแก๊สเนี่ยถ้าถังเนี่ยเขารับไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปเขย่าท้ายแบบพวกแท็กซี่นะครับหรือที่เขาเขย่าพยายามเติมให้เยอะให้มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายเอาตัดแรกพอแล้วครับท่านผู้ชมนะครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ใช่ว่าถังห้าสิบแปดลิตรฉันก็จะเอาห้าสิบแปดลิตร
ค่ะ อืม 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 เอาให้เต็มเก็ตเลย
ไม่จำเป็นนะครับเอาแค่พอพอที่เขาจะรับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าเราดันทุรังหรือว่าฝืนหลายๆคนอาจจะชินกับการที่ตัดแรกแล้วยังไม่พอยังอัดเข้าไปอีกเนี่ยมันจะส่งผลเรื่องอะไรบ้างไหมคะหลายคนเห็นบอกว่า
คือ
มาตรวัดด้านหน้ามักจะรวน
คือหนึ่งเนี่ย pressure เนี่ยนะครับก็จะสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแรง